สวัสดีครับสำหรับการอธิบายในครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในแนวคิดที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลย นั่นก็คืออริยสัจสี่ครับ แต่เราจะมองในมุมที่ต่างออกไปหน่อยนะครับ ไม่ใช่ในฐานะหลักคำสอนทางศาสนาที่ซับซ้อน แต่ให้มองว่ามันเป็นเหมือนแผนที่ แผนที่สำหรับทำความเข้าใจสภาวะของมนุษย์เราทุกคนนี่แหละครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆ คำถามนี้เลยครับ คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก เพราะมันท้าทายความเข้าใจของเราเลยนะ ว่าจริง ๆ แล้วความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และคำถามนี้นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผลักดันให้เจ้าชายสิทธัตถะต้องเริ่มต้นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของท่าน และนี่คือเส้นทางที่เราจะสำรวจไปพร้อม ๆ กันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับ เราจะค่อยๆ กางแผนที่นี้ออกดูทีละส่วนเลย เริ่มจากการทำความเข้าใจว่าปัญหาคืออะไร แล้วไปค้นหาสาเหตุของมัน จากนั้นก็จะมองเห็นทางออก และสุดท้ายก็คือวิธีการปฏิบัติเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายนั้นให้ได้ อริยสัจสี่ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ มันคือสัจธรรมหรือความจริงอันประเสริฐสี่ข้อ ที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆ หรือที่เรียกว่าปุถุชนเนี่ยให้กลายเป็นผู้รู้แจ้งหรืออริยบุคคลได้เลย มันเป็นเหมือนหลักการพื้นฐานที่ชี้ให้เห็นทางไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง โอเค เรามาเริ่มกันที่ความจริงข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของทุกข์ หรือในภาษาบาลีคือทุกขตา ดุขะ นี่คือด่านแรกเลย คือการยอมรับและทำความเข้าใจปัญหาอย่างตรงไปตรงมา แต่คำว่าทุกข์ในที่นี้นะครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความเศร้าหรือความเจ็บปวดที่เราเข้าใจกันทั่วๆ ไปเยอะเลย นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือทุกข์ในอริยสัจสี่เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ความโศกเศร้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือสภาวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง และก็ต้องดับไปในที่สุด ความไม่แน่นอน ความไม่คงทนถาวรของทุกสรรพสิ่ง นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของคำว่าทุกข์ ทีนี้ลองดูตัวอย่างนี้สิครับ ชัดเจนมาก แม้แต่ความสุขที่เราได้รับเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ในทางธรรมได้เหมือนกัน เอ๊ะทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันไม่เคยอยู่กับเราตลอดไปไงครับ เมื่อมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วมันก็ต้องดับไป เอ๊ะ การที่มันต้องจางหายไปนี่แหละครับ ก็คือความทุกข์ในรูปแบบหนึ่ง เพราะมันคือความไม่เที่ยงนั่นเอง เอาละ พอเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนหมอเลยครับ คือต้องวินิจฉัยเพื่อหาสาเหตุของมัน ความจริงข้อที่ 2 หรือสมุทัยเนี่ยจะชี้ให้เราเห็นต้นตอที่แท้จริงของความทุกข์เลยครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะ ก็เหมือนกับการจะดับไฟก็ต้องไปดับที่ต้นเพลิง แล้วสาเหตุมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ขันธ์ห้านี่เองครับ ถ้าเปรียบตัวเราเป็นเหมือนโทรทัศน์เครื่องหนึ่งนะ ขันธ์ห้าก็คือชิ้นส่วนต่างๆ ที่ประกอบกันขึ้นมา ทีนี้การจะเข้าใจว่ามันสร้างทุกข์ขึ้นมาได้ยังไง เราต้องลองแยกชิ้นส่วนเหล่านี้ออกมาดูการทำงานของมันทีละอย่าง และนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นครับ ลองนึกภาพตามนะ เมื่อตาของเราเห็นดอกไม้ ข้อมูลภาพนั้นก็จะถูกส่งไปที่จิต จากนั้นจิตก็จะเริ่มทำงานเลยครับ เริ่มปรุงแต่งเป็นอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมา โดยอิงจากประสบการณ์เก่าๆ ของเรา จนสุดท้ายมันเกิดเป็นความยึดติดว่า ชอบดอกไม้นี้หรือไม่ชอบดอกไม้นี้ ทั้งๆ ที่ความจริงแล้ว ดอกไม้ก็เป็นแค่ดอกไม้อะ มันไม่ได้ทำอะไรเลย และเมื่อเราเข้าใจสาเหตุแล้วนะ ก็มาถึงความจริงข้อที่ 3 หรือนิโรธครับ ตรงนี้นะครับคือข่าวดี เป็นคำตอบที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงตามหามาตลอด เพราะเมื่อความทุกข์มันมีสาเหตุ มันก็ย่อมมีหนทางที่จะดับมันให้สิ้นลงไปได้อย่างถาวร เพื่อให้เข้าใจเรื่องการดับทุกข์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามคำเปรียบเทียบนี้ดู ให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับกองฟืนกองหนึ่ง ส่วนอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ของเราที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ก็ตาม ก็เปรียบได้กับเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่บนกองฟืนกองนั้น และผลที่ตามมาจากการเผาไหม้ของอารมณ์พวกนั้นก็คือควัน ซึ่งเปรียบได้กับวงจรแห่งทุกข์ หรือการเวียนว่ายตายเกิดที่จิตของเราสร้างมันขึ้นมาเอง และนี่คือบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณาจนเห็นว่า ตัวเราหรือขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นแค่สิ่งที่ประกอบขึ้นมาชั่วคราวเท่านั้นนะ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ก็เหมือนกับว่าฟืนนั้นไม่มีอยู่จริง พอไม่มีฟืน ไฟแห่งอารมณ์ก็ลุกไหม้ไม่ได้ และเมื่อไม่มีไฟ ควันแห่งความทุกข์ก็ย่อมไม่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือการดับทุกข์ด้วยปัญญา และเป็นการค้นพบที่เปลี่ยนเจ้าชายให้กลายเป็นพุทธเจ้า และสุดท้ายครับความจริงข้อที่ 4 คือมรรค นี่คือภาคปฏิบัติแล้วครับ คือวิธีการที่จะนำเราไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เป็นหนทางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ ทางสายกลาง แต่ก่อนจะเข้าใจทางสายกลางเนี่ยเราต้องเห็นก่อนว่าเจ้าชายสิทธัตถะเองเนี่ยได้ทรงทดลองมาแล้วกับสองหนทางที่สุดโต่ง ทางแรกคือการหมกมุ่นในกามสุข ซึ่งก็คือชีวิตในวังที่ท่านเคยมีมา และอีกทางคือการทรมานตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านได้ทดลองทำเมื่อออกบวชแล้ว ปรากฏว่าทั้งสองทางนี้มันสุดโต่งเกินไป และไม่ใช่หนทางสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริง ทางสายกลางที่แท้จริงก็คือมรรคมีองค์ 8 ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยไม่ใช่แค่ลิสต์ที่แยกกันนะ แต่มันคือแนวทางการดำเนินชีวิตที่เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ในทุกๆ ด้านเลย ตั้งแต่รากฐานคือความเห็นที่ถูกต้อง ไปจนถึงคำพูด การกระทำและการฝึกฝนจิตใจ ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่จะใช้ประคองตัวเองให้อยู่บนหนทางที่เที่ยงตรง และนำไปสู่การสิ้นสุดของความทุกข์ได้อย่างแท้จริง ท้ายที่สุดแล้วนะครับ แก่นแท้ของแผนที่ทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยก็สรุปได้ด้วยประโยคที่ทรงพลังประโยคนี้เองครับ การเดินทางผ่านอริยสัจสี่ไม่ใช่การปฏิเสธโลกนะ แต่คือการฝึกฝนและทำความเข้าใจจิตใจของตัวเอง และนี่ก็คือคำตอบของคำถามแรกสุดที่ว่าทำไมเจ้าชายต้องแสวงหาหนทางดับทุกข์ ก็เพราะความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มันไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่มาจากจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วต่างหาก เป็นความสุขที่สงบและเป็นอิสระอย่างแท้จริง